คำพยากรณ์ลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ลัคนากันย์จ๋า เดือนนี้คือดวงมาแบบมีเส้นโค้ง มีทั้งอารมณ์สู้ โลกส่วนตัว และความอยากหนีไปใช้ชีวิต slow life คนเดียว แม่บอกเลยว่าสมองเธอจะไว แต่ใจอาจเบลอๆนิดนึง เดือนนี้งานวิ่งมารัวๆ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการเขียน วิเคราะห์ ประมวลผล ถ้าใครทำงานสายครีเอทีฟ การสื่อสาร หรือ HR คืองานจะหนักแต่เงินจะมา มีโอกาสได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ หรือเป็นมือขวาให้ใครบางคนแบบไม่ทันตั้งตัว ข้อควรระวัง อย่ารับทุกอย่าง เพราะกันย์ชอบเป็นคนดี แต่พองานล้นจะกลายเป็นคนที่บ่นในใจคนเดียว แล้วกดดันตัวเองจนดาวน์แซดลงมา รายรับยังมาเรื่อยๆจ้ะ โดยเฉพาะจากงานพิเศษ งานแปล งานวางระบบ หรือช่วยคนอื่นแก้ปัญหา แต่ต้องระวังค่าใช้จ่ายแฝง เช่น ค่ารักษาเล็กๆ ค่าเดินทาง หรือซื้อของเพราะเครียด ทริค ให้ตั้งกฎกับตัวเองง่ายๆ เช่น ถ้าของชิ้นนั้นเกิน 1,000 บาท ให้รอ 48 ชั่วโมง ถ้าจะกินของแพง ให้ตั้งเป้า เสร็จงานนี้ก่อนถึงจะกิน คนมีคู่จะมีโมเมนต์ที่อีกฝ่ายน้อยใจเบาๆ เพราะกันย์โฟกัสงาน คือไม่ได้ไม่รักนะ แต่อารมณ์มันพาไป ใจลอยง่าย เบื่อเร็ว ใครคบกันมานาน อย่าเผลอปล่อยให้ความสัมพันธ์กลายเป็น routine แบบจืดจางนะ คนโสด มีคนเข้ามาคุย แต่เธอจะเป็นสายหาข้อเสียก่อน ระวังนะลูก อย่าเผลอตัดสินคนจากข้อความแชทหรือเวลาตอบไลน์ คนที่ดูน่ารำคาญอาจมีมุมอบอุ่นซ่อนอยู่ก็ได้นะ มีความล้าแบบคนเก็บทุกอย่างไว้ในหัว ระวังไมเกรน ปวดคอ บ่าไหล่ และนอนไม่ลึก ใครที่ชอบแอบกินของหวานเวลาทำงานเยอะ ระวังระดับน้ำตาลขึ้นนะลูก แนะนำ นวดคอไหล่เบาๆ ลองฝึกหายใจ 4-7-8 ก่อนนอน บางคนอาจรู้สึกว่าการอยู่เงียบๆสักวันคือยาชั้นดี เดือนนี้คนจะเข้ามาหาเธอเพื่อขอคำแนะนำ ขอให้ช่วยดูโน่นนี่ เธอคือเหมือนแหล่งพลังงานของคนรอบตัว แต่อย่าลืมว่า planner ที่ดีต้องรู้จักจัดตารางพักด้วย กันย์คือสายวางแผนชีวิตให้คนอื่นดี แต่ลืมวางแผนให้ตัวเอง แม่อยากให้เธอลองหันมาสร้าง space ของตัวเองบ้าง ไม่ต้องมีใคร ไม่ต้องวางแผน แค่หายใจก็พอ สีมงคล ขาว ม่วงลาเวนเดอร์ เขียวน้ำทะเล หินนำโชค อเมทิสต์ ฟลูออไรต์ ช่วยเรื่องการนอนและสมาธิ บทสวด แนะนำบทพุทธคุณ หรือเสียงน้ำ เสียงลมเบาๆ สิ่งเสริมพลัง เทียนหอมกลิ่นลาเวนเดอร์ สมุดโน้ตสีฟ้า พลังจากสัตว์ กระรอก กระต่าย ช่วยให้ใจเบาและรู้สึก playful ขอพูดตรงๆนะ ลัคนากันย์เดือนนี้คือคนที่มีศักยภาพสูงมาก สมองเธอวิ่งไว ความเข้าใจลึก และใจยังอ่อนโยน แต่เธอมักไม่ให้คะแนนตัวเองเลย เดือนนี้ให้กำลังใจตัวเองหน่อยลูก ซื้อชานมให้ตัวเองก็ได้ พาตัวเองไปดูดาวก็ได้ หรือแค่นอนเฉยๆ ฟังเพลงเก่าๆ ก็พอ เพราะกันย์ที่ใจอิ่ม คือกันย์ที่สร้างโลกได้สวยที่สุดแล้ว ใครชอบดวงพยากรณ์ฝากกดติดตามด้วยค่ะ